สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ นะคะวันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะดอกกระดังงามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ สามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับเสร็จแล้ววางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นนะคะเอาไว้ด้านบนเสมอ ต่อมาค่ะเส้นที่สอง จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ สองคล้องหนึ่งค่ะ ต่อมาเส้นที่สาม ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ คล้องสองค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือนะคะปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะเส้นที่ชี้มาทางขวามือค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับมาทางด้านหลังของเส้นค่ะเนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะปลายริบบิ้นอยู่ด้านล่างดึงออกมาค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะเนี่ย ให้ปลายริบบิ้นที่เราทำนะคะจะชี้มาทางขวา เราก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้มาด้านล่างให้นำปลายขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกมาตรงนี้ดึงออกมาค่ะ เนี่ยค่ะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตั้งฐานให้ชี้มาทางขวาค่ะแล้วเราก็พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่างจับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับพับกลับลงมาด้านล่างค่ะปลายริบบิ้นนะคะชี้ลงมาด้านล่างจับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับริบบิ้นนะคะ มานะคะทางซ้ายมือ หลังจากนั้นนะคะ วนกลับ นะคะไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางขวามือให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะในกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างนะคะดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางซ้าย วนกลับเส้นริบบิ้นกลับไปนะคะทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราชี้มาทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะสอดลงไปที่ฐานนะคะในกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะปลายริบบิ้นให้ชี้ไปทางซ้ายเราวนปลายริบบิ้นนะคะ มาทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะขึ้นมาด้านบนปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางซ้ายค่ะ วนเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นเราจะชี้มาทางขวา พับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ